สนับสนุนโดย Roza แฟมิลี่ฟู้ดเชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว
สวัสดีครับ อุ่นใจใกล้คุณหมอ Special มาแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราสองพ่อลูกจะพาทุกท่านไปเจาะลึกกันเกี่ยวกับเรื่องน้ำตาล น้ำตาลเป็นจำเลยสังคมมายาวนานครับ บางคนบอกว่าดี บางคนบอกว่าไม่ดี จริงๆต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่ามีทั้งข้อดีและข้อไม่ดี เราจำเป็นต้องเลือกใช้ให้ถูกต้องตามสถานการณ์นั่นเอง เพราะฉะนั้นไปเจาะลึกกันดีกว่ากับเรื่องน้ำตาลกับคุณหมอปัญญาครับ
สวัสดีครับมาแล้วครับน้ำตาลเรื่องหวานหวานเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนานะครับเพราะว่าเราดื่มเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันสดชื่น น้ำตาลนั้นเราสร้างมาจากส่วนใหญ่แล้วจากเมืองไทยนี่ก็คือทำจากอ้อยนะครับนะ
ครับ
แล้วก็จากต้นตาลในบางจังหวัดเป็นต้นตาลแยะหรือไม่ก็นั้นก็จากต้นมะพร้าว
อืม ครับ
ซึ่งก็จะมีวิธีการกรรมวิธีที่ชาวบ้านก็จะรู้ดีว่าจะเก็บน้ำตาลจากพืชเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับ มาทำเป็นน้ำตาลให้เรากินเป็นน้ำตาลทรายเกล็ดๆบ้างน้ำตาลปี๊บบ้างน้ำตาลต่างๆหลายๆอย่างนะครับ อย่างนั้นตั้งแต่นะครับเราคุ้นเคยการปรุงอาหารโดยใช้น้ำตาลของพื้นบ้าน ก็จะมีลักษณะที่เป็นเฉพาะถ้าพูดทางด้านของการเคมีก็คือน้ำตาลประกอบด้วยกลูโคส กับฟรุกโตสนะครับ
อืม
เป็นส่วนประกอบตามสัดส่วนมันไปก็ตั้งชื่อกันไปตามสะดวกนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับมีน้ำตาลอีกแบบหนึ่งก็คือน้ำตาลจากนม
อืม
น้ำตาลนมคือชื่อภาษาฝรั่งคือแลคโตสนะครับไม่ต้องจำหรอกครับท่านฟังแต่ว่าประเด็นปัญหาอยู่ที่ว่าบางคนเนี่ยพอดื่มนมแล้วเนี่ย อุจจาระเหลวท้องเสีย คงจะเจอกับตัวท่านเองบ้างเหมือนกันนะครับ อาหารเป็นยาวันนี้เราต้องการเรียนให้ทราบว่าการดื่มนมแล้วอาการท้องเสียถ่ายเหลวเนี่ย เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนทุกคนได้นะ
อืม
ถ้าเราไม่ได้กินนมมาระยะยาวๆหลายๆปีต่อเนื่องกัน เหตุผลเพราะว่าน้ำย่อยในกระเพาะเราเนี่ยที่ใช้ในการย่อยนม คือแลคเตส อาจจะไม่ค่อยได้สร้างขึ้นมาอีกละเพราะเราไม่ได้ดื่มนมหลายวันหลายหลายปีนะครับ น้ำย่อยเมื่อไม่สร้างมาก็ทำให้น้ำนมที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันอุ้มน้ำไว้ในในตัวน้ำนมมาก
ครับ
ผลคือทำให้อุจจาระโดยรวมแล้วจะถ่ายเหลว บวกกับการที่จะมีแก๊สมีลมแยะในท้องเป็นที่อึดอัดรำคาญ กลุ่มนี้นะครับคือกลุ่มที่ ไม่คุ้นเคยกับนม ไม่เหมือนเด็กรุ่นๆสมัยใหม่พวกกลุ่มวัยรุ่นน้องๆพวกหลานๆพวกนี้ครับเขาดื่มนมเป็นประจำ เพราะโอกาสที่ร่างกายเขาจะไม่ผลิตน้ำย่อยนมก็จึงน้อยไปมากเลย กรณีที่ท่านต้องการจะดื่มนมแต่เกิดอาการท้องเสีย อึดอัดแน่นท้องจากแก๊สเยอะ เรามีวิธีการฝึกตัวท่านเองให้ดื่มนมให้ได้ในอนาคตนะครับในอนาคตอีกหลายหลายเดือนต่อไปข้างหน้า เริ่มดื่มจากน้อยๆก่อน สักสาม สองสามสัปดาห์แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนถึงขนาด เต็มแก้วที่ท่านต้องดื่มได้ ต้องใช้เวลาหลายเดือนครับในการค่อยๆเพิ่มปริมาณนมที่จะดื่มเข้าไปทีละนิด เพิ่มทีละนิดที เว้นช่วงสักสองสามสัปดาห์แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น ทำวิธีนี้ครับร่างกายจะเรียนรู้ว่าเออเราต้องการดื่มนมนะ เพราะฉะนั้นร่างกายจะสร้างน้ำย่อยของนมออกมา จากที่ไม่ได้สร้างมานานแล้วเพราะเราไม่ได้ดื่มมาหลายปี สุดท้ายเราเราสามารถดื่มนมได้โดยที่ไม่ไม่เกิดอาการท้องเสีย กระบวนการเหล่านี้ครับคือกระบวนการฝึกตัวเองถ้าทำการดื่มนม ก็ต้องสามารถทำได้ด้วยถึงแม้จะอายุมากขึ้นก็ตามแต่นะครับไม่เป็นปัญหา โดยสรุปน้ำตาลนั้นเป็นสิ่งที่ทานแล้วชื่นใจ
ครับ
น้ำตาลทั่วไปในเมืองไทยนี่ไม่ขาดแคลนมีน้ำตาลมากมายนะครับ
มีเต็มไปหมด ครับ
ใช่แต่น้ำตาลอันที่เป็นปัญหามากก็คือน้ำตาลน้ำตาลจากน้ำนม
อืม
น้ำนมนะครับซึ่งก็ถ้าเราไม่คุ้นเคย ก็จะมีวิธีการฝึกอย่างที่เล่าให้ฟังแล้วนะครับค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิด ดื่มนมจากนิดๆก่อนแล้วก็เติมไปจนกระทั่งถึงปริมาณที่ท่านต้องการดื่มในแต่ละวันแต่ละวัน ร่างกายจะคุ้นแล้วก็สร้างน้ำย่อยมาจนกระทั่งเกิดอาการเหล่านี้ อาการท้องเสียอาการลมแน่นอืดท้องเนี่ย จะหายไปในที่สุดนะครับ
อืม ครับและในส่วนของน้ำตาลธรรมดาครับคุณพ่อเวลาเรากินเข้าไปเยอะๆใครๆเขาบอกกินน้ำตาลเยอะไม่ดีมันอ้วนมันจะเกิดปัญหาต่างๆมากมายแล้วเราจะเลือกกินยังไงดีครับว่าเราจะสามารถกินได้หรือกินไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
ปริมาณของน้ำตาลมีความสำคัญครับ น้ำตาลอะไรก็ตามแต่เข้าสู่ร่างกายแล้วจะมีผลใกล้เคียงกัน ทั้งกลูโคสทั้งฟรุกโตส ถ้าน้ำตาลที่จาก พืชผักพืชทั่วๆไปนะครับเช่นจากอ้อยจากต้นมะพร้าวต้นตาลเนี่ย เราดื่มกินได้น้ำตาลขนาดที่เหมาะสมอย่าให้ปริมาณมากจนเกินไป ยกเว้นน้ำตาลจากผลไม้ ประเภทที่ออกหวานจัดเช่น ลำไยทุเรียน เหล่านี้ครับเป็นผลไม้ที่หวานจัด น้ำตาลจากน้ำตาลจากผลไม้เหล่านี้ครับชื่อฟรุกโตสเข้าสู่ร่างกายแล้ว มันจะทำให้เราอ้วนได้เร็วจนเกินไป เราควบคุมมันไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นการกินความหวานนั้นถ้าดื่มจาก
อืม
น้ำนมน้ำตาลทั่วไปนะครับก็ลดปริมาณลงให้เหมาะสมแต่ถ้ากินจากผลไม้ที่หวานจัดๆโดยเฉพาะในฤดูกาลที่มีผลไม้เหล่านั้นออกมาเช่น ฤดูที่ทุเรียนออก มาสู่ตลาดหรือฤดูที่มีลำไยออกสู่ตลาดเนี่ย จะต้องควบคุมปริมาณให้ดีทีเดียวนะครับเผลอกินมากเกินไปจะอ้วนได้เร็วมากเลยนะครับ
โอเคครับ เพราะฉะนั้นนะครับน้ำตาลเป็นสิ่งที่อยู่เคียงคู่กับเรานะครับ อีกทั้งสมองยังเป็นสิ่งที่ต้องการใช้น้ำตาลกลูโคสเป็นพลังงานให้อีกด้วย เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องกินกินในระดับที่พอเหมาะพอดี ถ้ากินเกินเมื่อไหร่จะเกิดปัญหา เพราะว่าพอเกินปุ๊บร่างกายจะเอาส่วนเกินไปเก็บไว้ในรูปแบบอื่นนะครับ แล้วมันจะทำให้เราอ้วนนั่นเอง โดยสรุปครับวันนี้นะฮะเราได้พูดคุยกับน้ำตาล น้ำตาลทั่วไปที่เรากินกัน น้ำตาลที่เราใส่อาหาร น้ำตาลที่ได้จากผลไม้และก็น้ำตาลที่ได้จากนมนะครับสำหรับส่วนที่กลุ่มที่หนึ่งน้ำตาลที่ได้ทั่วๆไปและน้ำตาลจากผลไม้แน่นอนครับเรากินเยอะเกินไปไม่ดีในส่วนของน้ำตาลที่อยู่ในนมที่ชื่อแลคโตสมีน้ำย่อยชื่อแลคเตสที่คุณพ่อเล่าไปเมื่อสักครู่นี้หลายคนบอกว่าตอนเด็กๆกินได้นะกินนมได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้กินนานๆสักวันหนึ่งกลับมากินนมเนี่ยจะเกิดปัญหาเพราะว่าเจ้าตัวแลคเตสเนี่ยร่างกายมันสร้างน้อยหรือไม่ได้สร้างเลยมันก็เลยเกิดปัญหาคือมันไม่รู้จะย่อยด้วยอะไรร่างกายก็ต้องเกิดการเออเรียนรู้นะตอนนี้เนี่ยเจ้าของร่างกายของเราเนี่ยกลับมากินนมอีกแล้วล่ะแกตอนนี้เราก็เลยต้องสร้างแลคเตสมาย่อยแลคโตสในนมสามารถที่จะทำให้กลับมาสร้างได้โดยการดื่มน้อยๆค่อยๆดื่มค่อยๆเพิ่มปริมาณเพิ่มปริมาณวันแล้ววันเล่าสัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่าเชื่อได้ว่าเมื่อมากกว่า สองถึงสาม สัปดาห์เป็นต้นไปเนี่ยนะครับเราทำแบบนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆร่างกายจะเริ่มเรียนรู้และปรับตัวกลับมาสร้างเจ้าน้ำย่อยน้ำตาลในนมหรือว่าที่ชื่อแลคเตสเนี่ยได้อีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะอายุโตไปขนาดไหนก็สามารถที่จะกลับมาได้และถ้าเกิดว่าอายุเยอะมากจริงๆแหละครับคุณพ่ออันนี้ถามเผื่อไว้เลยอายุเยอะๆแล้วเนี่ยอยากจะดื่มนมเพื่อให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงห้าสิบห้า หกสิบใช้กรรมวิธีนี้ได้ไหมครับกินค่อยๆกินเพิ่มปริมาณเนี่ยครับ
ได้ครับแต่ว่าต้องใช้เวลานานมากจนกระทั่งบางทีอาจจะเบื่อไปก็ได้นะครับ
อื ม ครับ
ดังนั้นการที่อายุมากขึ้นมันจะปรับตัวได้ช้าและปรับตัวได้ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
โอเคครับทั้งหมดนี้ก็คือความรู้ที่เราสองพ่อลูกนำมาเสิร์ฟให้นะครับในซีรีส์เรื่องยาวเกี่ยวกับเรื่องกินดีมีความสุขนะครับเพราะอาหารคือความสุขของครอบครัวด้วยความสุขของตัวเราด้วยเวลากินอาหารเนี่ยนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสกันนะครับแต่เราต้องกินอย่างมีความรู้กินอย่างถูกต้องจึงจะเกิดประโยชน์นั่นเองสำหรับซีรีส์นี้ยังคงยาวต่อเนื่องต่อไปติดตามนะครับว่าเราสองพ่อลูกมีเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วลาจากกันไปก่อนละครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ